ตัวจักบาทผู้เตา ตัวจักบาทเป็นขาเตา ฮะจักบาทก่อนหกสิบบาทจ้ะ เตาตัวละหกสิบบาท ไปเอายัง รอตลาดกัน เตาตัวละหกสิบบาทมองเตามองเตา เตากับตัวละหกสิบบาท หมวกก็มี โอ้แม่ค้าก็นอนหลับเหรอ <laughs> นอนหลับบ่นอนเอาเงินคนบ่ <laughs> นอนหลับโอ้ย นอนหลับเอาเงินแล้วแม่ค้า หน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บเนาะง่าย
แม่ทุ่งละเศร้าหลายๆคือหยัง
มีอยู่แม่อยู่เฮียนเนี่ยซื้อต้มมื้อนี่ อันบ่มีก็เอาอยู่นะนี่ เอาต้มมื้อนี้แม่ยายเอ้ยเสียดายอยู่แต่ว่ามันเป็นตาหวานอยู่ เออนี่ ฟานไปถาแล้ว ไม่ว่าตอบยังล่ะมกยังได้ โอ้ <laughs> หวานจนเหียนคอ เฮ้ยของหวานก็หวานเนาะ โอ้โหอ้วนอ้วน อืม ลูกก็หลาย ไม่ก็งาม เอายังล่ะบอกพ่อเด้อ มารอตลาดกับบ่มีแนวได้ยังแนว นี่เอายังเนาะตลาดก็ได้ มีแต่กุ้งแต่ยังเอาบ่กุ้ง กุ้งกินบ้าน ตลาด ตลาดรอตลาดมันมีอะไร อ่ารอมึงสิได้หยังกิน โอ้
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้หิวเขาค่ะ
ร้อยสองร้อย โอ้งามพักหวังใหม่เนาะ มันมีเราหยัง โลหกสิบบาทฮะ เอายังลูก ตลาด นัดศรีธาตุกับคนหลาย
ทดสอบ ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ทั้งแดดร้อน
มีรถยนต์นะครับจอดขวางทางอยู่จำนวนสองคันนะครับ คันอื่นออกไม่ได้นะครับรถกระบะฟอร์ดนะครับหมายเลขทะเบียน บใบไม้กไก่
เอายังลูก
สามเจ็ด หนึ่งหก บึงกาฬนะครับ แล้วก็อีกคันเป็นกระบะอิซูซุ สีขาวนะครับกไก่ลอลิงสี่สี่ห้าสามอุดรธานีนะครับรถของท่านจอดขวางทางอยู่คันอื่นออกไม่ได้นะครับขอความกรุณาให้ท่านไปขยับรถของท่านในเวลานี้ด้วยนะครับ
เอายัง เออ
กระบะอิซูซุนะครับหมายเลขทะเบียนกลสี่สี่ห้าสามอุดรธานีนะครับ
มามินเอา หาอยู่รถ มันเมียมันขาดรอสั่น
แล้วก็อีกคันก็จะเป็นฟอร์ดนะครับ
มันได้ยังเขามา
บก
มาซื้อในยา
สามเจ็ดหนึ่งหกบึงกาฬนะครับขอ
มาซื้อในยาอยู่นี่ก็เลยเขามานำ กิน
แซลมอน
เจ้เออเออ
ไก่ทอด
ไปมันหารอกัน เออไป ไปยังไม่เท่านี่ ไม่เห็นขี่รถออกไปนั่น เจ้โอ้ ไปเอาไม่เอา <laughs> นี่เราเบิด หลาย ฮะ
ไก่ที่มันเป็น
นี่ใส่มี ข้างนี้ ใส่แบบไหนลูก ใส่แบบไหนล่ะเจ้า ฮะ ใส่อันอันจะเอาเอาไหน ใส่ป้าป้าให้มามา ใส่ ใส่อันไหนเอาแบบไหน ฮะ เอายังลูก เอาอันนี้ป่ะ ฮะ อันนี้เพื่อนนี้ ขายได้ครับนี่
อันนี้หกสิบบาทจ้าไก่อบโอ่ง
อันนี้ก็ราคาเดียวกันป่ะ
แม่นจ้า
เอาเอาชิ้นเนาะ เอานี่มาสั่น หกสิบบาท เอาครับ ครับ ไป ไก่อบโอ่ง กินกับข้าวเหนียวไป ไก่อบ พาน้องมิ้นมาซื้อไก่ อบโอ่ง
เป็นอย่าง
คนแน่นๆคนอ่างๆกันไปเฮาไป เอาเราตลาดมื้อนี่ ฮะ ไหน โอ้นี่ <laughs> มีเฮียนเฮาก็มีปะ <laughs> อ่าบ่เอาดอกเฮียนเฮาก็มืดอ่า ทำนาฬิกาเลย
เร็วเร็วเร็วรีบวิ่งลูกค้ารอ
ตลาดมื้อนี้คนหลายคัก ทั้งหลายทั้งฮ้อนอัง ไปลงออกทางทางใต้เฮาไป พอเตาอีกแล้ว เป็นแต่ซื้อไปเลี้ยงอยู่เป็นแต่ซื้อไปปล่อยอยู่นี่เต่า อ้าปลาสวายตัวนี้แม่นอนเรื่องๆอยู่ สวายไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แมน
ประกันเลยบ่ <laughs> ประกันอ่อน
จังมานี้มื้อนี้มันเป็นมื้อตลาดนะ
ประกันอ่อนเพิ่นว่า
หอยจ้าหอย
คอใหญ่ ตะแกน บ้านกินหยังแม่ค้า <laughs> โอ้ย ค่ะ
ถามหาปลาไงกันนั่นอยู่
อันนี้สิเป็นร้อยอันนี้เป็นห้าสิบเนาะ
ยี่สิบ
<laughs> อันนี้จะบกยังมกหัวคือกัน
งั้นจ้าตามมกห้าสิบ
ครับครับครับ หัวก มกหัวก หมกฮวกหมกฮวก
ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียว ปลา สวาย ปลาสวายร้อยหนึ่ง ถวายหนึ่งร้อย ไปเอ้า ได้แล้ว นี่ครับพี่ โอ้ บักแตงอีดีตัวนี้ หอมห่วยๆเลยเดี๋ยวยาย
ห่วยเออมามามาซื้อซอยไหม แกงจริง
แตงจริง ฝนบ่ตกมื้อนี้น้องมื้อนี้ออกมาตลาดก็บ่ได้หยังดอก ได้หอมกับได้ ไก่อบโอ่งให้น้องมิ้น เท่านั้นล่ะ